พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัปเดตทุกเรื่องค่ะ รวมถึงแนวคิดดีๆนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกค่ะ มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังเพื่อที่จะเอาไปเป็นประเด็นไปเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินธุรกิจในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
วันนี้เรายังต่อเนื่องเรื่องของหนังสือค่ะ สนุกคิดกับชีวิตประจำวันแบบเศรษฐศาสตร์นะคะ คือต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือมันมีหลาย ๆ ตัวอย่างอะ่ะเออแล้วพอ
เอออ่านแล้วโดน
ใช่พอเราอ่านแล้วเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากแบ่งปันเออเราอยากพูดต่อให้คุณได้ทราบอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ เราอยากให้คุณเนี่ยแสดงความคิดเห็นมาด้วยซ้ำ
ใช่
ในทุกๆตัวอย่างนะคะที่เราได้นำเสนอไปนะคะ คือสองเทปก่อนหน้านี้เรานำเสนอไปหลาย ๆ ตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นกล่องนมก็ดีไม่ว่าจะเป็นผู้ชายทำไมต้องเอ่อเบื่อหน่ายกับการซื้อชุดนะคะซึ่งแบบไม่มีความพยายามเลยในการค้นหาชุดที่ถูกใจ
อือฮึ อืม อ่า อะไรเออ
หรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีภาคต่อแล้วกัน
ใช่
มีอีกหลาย ๆ ตัวอย่างที่นำมาเล่าให้ฟังอย่าเพิ่งเบื่อนะคะมันดีจริงๆ
เขาไม่เบื่อแน่นอน เขาคงคิดว่าเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้ทำต่อไปสักแปดเทป
เฮ้ยเหรอ
จะได้ไม่ต้องอ่าน
<laughs> ใช่ไหมจริงๆจริงๆ
อ่าเพราะว่าที่บ้านเนี่ยค่าค่าไฟจ่ายอยู่แล้วเออแต่จะให้เสียร้อยเก้าสิบบาทบางคนคิดแล้วคิดอีกเพราะว่าซื้อมาบางคนมองแค่สองบรรทัดก็ง่วงแล้วพี่
เออบางคนไม่ชอบอ่านหนังสือจริงๆนะคือก่อนหน้านี้เราก็เป็น
ใช่ไง
พอหนังสือเข้าหน้าเนี่ยไม่ถึงสองนาทีไม่ถึงสองหน้ามันเป็นยานอนหลับที่ดีมาก
อืม นี่ไงเห็นไหม เขาบอกว่าคนไทยอ่านหนังสือเยอะมากเลย
น้อยมาก
เออ <laughs> น้อยมากเลยอะไรเงี้ย
<laughs> แล้วเขาก็มีโครงการรณรงค์นะในเรื่องของการอ่าน
อืม
หนังสือก็ก็ดีนะคะ เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเปิดมุมมองใหม่ๆ โดยที่เราไม่ต้องไปประสบพบเจอด้วยตัวเอง
เขาบอกว่าการอ่านหนังสือเป็นการที่คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลใหม่ ด้วยราคาค่างวดที่ถูกที่สุด
อืม
ในในชีวิตของคุณที่คุณจะหาได้
ค่ะ
ประสบการณ์เนี่ยคุณต้องเข้าไปเจอก่อน การไปฟังคนคุณต้องรู้จักเขา
ค่ะ
และการฟังคนทุกคนเนี่ยถ้าเชื่อในหลักเศรษฐศาสตร์จะรู้ว่าการฟังคนคนนี้แล้วก็ได้ข้อมูลมาเนี่ย
อืม
มันไม่ฟรีหรอกนะ
อืม
เขาไม่ได้มาแนะนำคุณฟรีๆแน่นอนมันจะต้องมีการเสียอะไรบางอย่างซึ่งบางทีอาจจะตีค่างวดไม่ได้ตรงนั้นแต่มันจะมีต้องต่อเนื่องไปใน
ค่ะ อืม อืม
ภายหลังแต่การอ่านหนังสือคุณซื้อเสร็จปุ๊บนะคุณจบตอนนั้นเลย
ใช่
คุณซื้อปุ๊บคุณก็ได้คลังข้อมูลมาเสร็จปุ๊บคุณจะอ่านไม่อ่านเนี่ยมันก็ตั้งอยู่ตรงนั้น
อืม
ซึ่งนี่ไงเขาบอกว่าถ้าถ้าเราไปดูนะหลายๆคนที่เป็นนักเขียนเนี่ยจริงๆอ่ะพวกนี้ก็เป็นนักอ่าน เยอะเยอะมากๆ
แน่นอนต้องอ่านเยอะมากถึงจะถ่ายทอดออกมาเป็นรูปแบบของตัวเองได้
อืม ใช่ฉะนั้นเนี่ยคือ การอ่านเนี่ยอุปสรรคอย่างเดียวก็คือว่าคนที่ไม่ชอบอ่านจะรู้สึกว่าถ้าเกิดต้องไปอ่านในสิ่งที่มันยาวๆยืดๆยาวๆแล้วมีหลายเล่มติดต่อกันเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ทรมานมากมากๆแต่หนังสือเล่มนี้
โอ้ยมากๆ <laughs> สนุกมากค่ะ
แล้วเป็นข้อข้อ
อืม
ข้อไหนที่คุณคิดว่าเอ้ยมันยังไม่โดนไม่น่าสนใจผ่านไปก่อน
เป็นบันไดแรกของคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะก็คือจะต้องหาหนังสือที่อ่านแล้วสนุก
อืม ครับ
เราอ่านได้แบบต่อเนื่องอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบว่าเอ้ยมันมันต้องคิดไปด้วยมัน
อืม
มีแบบอาจจะมีรอยยิ้มมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าเราอินกับหนังสือเล่มนั้นจริงๆและเชื่อว่าหลายๆเรื่องที่อยู่ในหนังสือเล่มเนี้ยทำให้เรามีอารมณ์อย่างนั้น
เออ ใช่ นี่เลย
นะคะอ่ะตัวอย่างที่เรานำมาให้ชวนคิดวันนี้นะคะคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เขาจะแต่งงานนะคะช่วงนี้โอ้ยเป็นช่วงของการแต่งงานเลยทีเดียวการ์ดเกิดมาเยอะเลย
อือฮึ อืม
นะคะคุณผู้หญิงคุณที่เป็นเจ้าสาวเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจที่จะต้องซื้อชุดแต่งงานเลย
อืม แทนที่จะไปเช่า
ใช่
อ่า
ร้านเช่าก็มีเยอะแยะมีตั้งหลายแบบให้เลือกนะคะ
ซึ่งพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในของฝรั่งนะอาจต้องบอกก่อน
อืม คนไทยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือด้วยด้วยความที่ร้านมันเยอะ
อืม
นะคะก็อาจจะเช่าแล้วแหละนะคะเพราะว่าร้านเองเนี่ยเขาก็มีบริการปรับแก้อะไรอย่างเงี้ยสัดส่วนตรงไหนที่มันไม่เข้าท่าเข้าทีนะคะซึ่งจะแตกต่างกับคุณสุภาพบุรุษหรือคนที่เป็นเจ้าบ่าว
ใช่ ใช่
เจ้าบ่าวเนี่ยก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากเช่าอย่างเดียว
อืม น่า
แต่เคยสังเกตไหมว่าในขณะที่เจ้าบ่าวเนี่ยจะต้องใส่สูทตลอดเวลาคือส่วนใหญ่ใส่สูทอยู่แล้ว
ใส่อยู่แล้ว ทำงานก็ต้องใส่อะไรประมาณนี้แล้วก็คือใส่ได้หลายโอกาสด้วยมันจะไปงานศพงานแต่งงานบวชงานอะไรก็ตามแต่เนี่ยที่มันมีประทงประธานมาก็ต้องใส่
ใช่ อืม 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 แทนที่เขาจะซื้อก็คือตัดเย็บเพื่อที่จะมาใส่ได้หลายๆงานกลับกลายเป็นว่าเช่าซึ่งมันจะตรงข้ามกับคุณผู้หญิงเพราะอะไร
ดันเช่า เออ อืม เพราะว่านี่ไงเห็นไหมว่าผู้หญิงเนี่ยนะคือหลายๆเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาเราคิดง่ายๆลวกๆก่อนนะผู้หญิงก็ชอบใช้เงินอะไรที่มันไม่เข้าท่า
ก็มีบ้าง
อ่า นี่หลายๆคนโดนนะช่างช่างบอกพี่โดนมากเลยพี่เรื่องเนี้ย
<laughs>
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือผู้หญิงเนี่ยคือตีความรู้สึกเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าตัวเงิน
อุ้ยแน่นอ่น
นี อะไรเงี้ย memory memory บางคนบอกว่าเนี่ยเออไปถ่ายรูปเจ้าสาวเจ้าบ่าวมาในสวนเนี่ยซึ่งมันร้อนมากแต่ว่าคืออยากจะถ่ายเหมือนกับที่เราไปพาลูกค้า
เออ อืม
พี เอส ไอ ไปเที่ยวทริปจีนเห็นไหมเกาะเปียโนมีที่ที่หนึ่งที่ว่ามีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาถ่าย
ค่ะ ค่ะ
อากาศหนาวมากนะแต่เขาก็ต้องยิ้มเหมือนกับมีความสุขอยู่ในหน้าร้อนอะไรประมาณนั้นนะคือมีแสงแดดอ่อนๆจริงๆคือมีสปอตไลท์ส่อง
อือฮึ เออ เออ
มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่พวกเราอาจจะไม่รู้ก็คือว่าชุดเจ้าสาวเนี่ยถึงแม้ว่าแพงมากแต่เจ้าสาวอ่ะเวลาเวลาเวลาจะเข้าประกอบพิธีเนี่ยก็เกิดความรู้สึกต้องการความมั่นใจ
อ้าวแน่นอน
อ่าฉะนั้นคือชุดที่ซื้อมาแน่นอนมันคงไม่ได้เป็นชุดที่ว่าเป็นเสื้อยืดกางเกงยีน
ค่ะ
มันเป็นชุดที่มันค่อนข้างอยากเรียกว่าอะไรเดินก็เดินลำบาก
อืม
เดี๋ยวเดินไปไม่รู้สะดุดขาตัวเองล้มยิ่งยิ่งปะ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 เขาเนี่ยนอนไม่หลับทั้งทั้งชาติเลยหรือถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยไอ้อกที่เกาะมันไม่เกาะนะครับหรือใส่ไปแล้วมันดูไม่สวยมันก็จะเกิดอารมณ์หลายๆอย่างเขาเรียกว่ากังวลไง นั่นคือเจ้าสาวก็ต้องไปลองเยอะแต่ประเด็นก็คือว่าเวลาไปลองเนี่ยร้านที่นิวยอร์กหรือร้านที่ลอนดอนนะครับมี
ค่ะ
ชุดเนี่ยให้เลือกเป็นร้อยชุดเลยนะ
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าร้อยชุดที่ว่าเนี่ยอาจจะผ่านมาแล้วประมาณหมื่นคน
อือฮึ
ซึ่งมีการแก้ไขชุดแต่ละคนส่วนทรงไม่เท่ากันมันแก้แล้วแก้อีกดึงนั่นดึงนี่มีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเย็บเข้าเย็บออกอะไรของมันเนี่ยนะ
ค่ะ
จนกระทั่งว่ามัน คือดูไกลๆนะโหชุดขาวสวยมากเลยพอไปดูใกล้ๆโอ้โหมันผ่านสนามรบมาแล้วประมาณสักสี่ห้าสิบสนามคือผ่านมาแล้วประมาณสี่ห้าสิบคนแก้ไปแล้วสี่ห้าสิบครั้ง
อืมอืมอืม <laughs> อ่าฮะ
มันค่อนข้างเยิน
อืม
แล้วบางทีอ่ะคือมันแก้ไปแล้วสุดท้ายเนี่ยแก้ยังไงก็ตามแต่มันก็ยังไม่ได้ตรงเท่าที่ใจเขาต้องการ
ค่ะ
ก็เป็นเหตุผลครับว่าถ้าไปแก้อย่างนี้ไปเช่าแบบนี้นะราคาที่ซื้อเนี่ยเผอิญเผอิญราคามันพอๆกันนี่
อืม
ซื้อเลยดีกว่า
อืม
อ่า
มันเป็นพฤติกรรมที่ลี้ลับค่ะเขาบอก
เออ
<laughs> คือมันเป็นความละเอียดละออของคุณผู้หญิง
อืม
นะคะซึ่งมันจะแตกต่างกับคุณผู้ชายอยู่แล้ว
เหมือนบางคนนะครับก็คือว่าก่อนจะเข้าเทปเนี่ยก็จะเสยผมก็จะหวีผมนี่อะไรเราไม่เห็นเลยนะว่ามันแตกต่างตรงไหนนะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นแค่หัวหัวเอ่อ
มันมันเป็นการสร้างความมั่นใจพี
ข้างห่ลังอะไรก็หวีนั่นแหละหวีหวีหวีเราก็นี่ขนาดเราคุยคุยเราก็ไม่เคยมองเรามองแต่กล้องนะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่แปลกคุณผู้ชม
เอาจริงๆผู้หญิงเขาอย่างนี้ยแหละคือความรู้สึกมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะพี่อ่ะถ้าพี่ถ้าพี่ต้องไปเช่าใช่ไหมเดี๋ยวต้องมาแก้เดี๋ยวต้องมาโน่นมานี่ทำให้เราเสียความรู้สึกไงเสียสุขภาพจิตไง
อ่า นี่ไง
แล้วเสร็จปั๊บถ้ามาลองมาเทียบราคาแล้วเนี่ยมันพอๆกันน่ะพี่จะไปแก้ทำไม
เออ เห็นไหม
ในขณะที่ถ้ามองข้อดีเลยนะอ่ะพอตัดชุดใช่ไหมมันเป็นชุดของเราเองสัดส่วนเราเองเรามีความภาคภูมิใจในการที่จะเออมาวัดจุดนั้นจุดนี้ของฉันอย่างง้นอย่างนี้
อ่า อืม ซึ่งใส่ครั้งเดียวในชีวิต
ก็นั่นแหละก็เราจะแต่งครั้งเดียวนี่
เออต้องไปหาที่เก็บ ต้องไปหาที่เก็บอะไรอีกใช่ไหมแล้วก็คือไม่มันไม่สามารถที่ว่าเออแหมวันนี้รู้สึกกลุ้มใจแต่งชุดไปกินไอติมดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> คงคนจะขำตายตายชักเลยนะอะไรเงี้ย
เออ
อ้าวแต่ครั้นี้คือไม่ใช่แค่นี้เขาบอกว่าแล้วผู้ชายอ่ะ
ค่ะ
ผู้ชายก็น่าจะซื้อนะ
อืม
และผู้ชายเนี่ยคือมีเหตุผลหลายร้อยแปดพันล้านประการที่เขาควรจะต้องซื้อแต่มันไม่ซื้อ
ค่ะ
เผือกซื้อมันไม่ซื้อ คือมันไม่ซื้อครับเพราะว่าอะไรครับนี่ไงคนหลายคนบอกว่าเออเอาพี่มันเริ่มรู้สึกว่ามันจะเศรษฐศาสตร์มันจะเริ่มไปกันใหญ่แล้ว
ค่ะ
จริงๆแล้วคือเป็นเศรษฐศาสตร์จริงๆก็คือว่าชุดผู้ชายอ่ะผู้ชายเนี่ยคือมันไม่ได้แก้อะไรมากมาย
อือฮึ
เออมันออกมามันก็คือมีมีมีอะไรมีสูทอยู่ไม่กี่ประเภท
ค่ะ
ฉะนั้นคือสูทที่ไม่ไม่กี่ประเภทไม่มีลายดงลายดอกลายย้วยลายลูกไม้นะผู้ชายมันใส่ไม่ได้อะ มันก็เป็นลายเงียบเรียบเรียบอ่ะ
ค่ะ
แต่เขาก็นิยมว่าถ้าเกิดว่าดูไปแล้วเนี่ยราคาของการเช่าเนี่ยมันราคาขนาดนี้เนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าที่ที่นิกพูดอีกอย่างหนึ่งผู้ชายไม่ค่อยได้คิดครับ
อือฮึ อืม
เรื่องพวกนี้เขาคงจะใส่ใส่ไปงั้นแหละ
ค่ะ
อืมมันก็เลยเป็นปัญหาว่าไม่ได้เป็นปัญหามันก็เลยเป็นที่มาว่าเนี่ยชุดผู้ชายก็คือไม่จำเป็นต้องสต็อกเยอะ
แต่ลึกๆอ่ะในความรู้สึกของการเป็นเจ้าบ่าวนี่กว่านะ
อืม
คือเขาต้องการอะไรที่มัน smart เพราะว่าจริงๆที่พี่บอกคือผู้ชายไม่ต้องใส่สูทอยู่แล้วจริงๆถามว่าทำไมเขาไม่ใส่สูทตัวเดิมของเขาล่ะไม่เห็นจะต้องเช่าเลย
อืม เออ เออ เดี๋ยวมันมันเฮ้ยไอ้ชุดนี้มันชุดทำงานนี่หว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนทัก
เว้ย นึกว่าสูทมันก็ยังมีใหม่ๆอยู่บ้างบ้าใครจะใช้สูทเก่าๆไปทำงาน
อะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกสูทที่ว่าใส่ในงานแต่งงานมันจะต้องเป็นทักซิโดจะเป็นอะไรเนี่ยคือคงไม่มีใส่ใครใส่ทักซิโดไปตั้งพิมพ์ดีดอยู่
อืม อ๋ออ่ะโอเคโอเคอ่ะว่ากันไป
นะแต่นี่เห็นไหมคือบางบางอย่างอ่ะเมื่อเรามองอุปสงค์อุปทานเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้วคือสต็อกสต็อกก็เพราะว่ามันมีน้อยมากเพราะว่าแบบไม่เยอะไง
ค่ะ
แต่ผู้ชายก็อย่างที่บอกก็คือมันมีแบบอยู่แค่นี้ใช่ไหมฉันก็เลือกแค่นี้แหละดีไม่ดีไม่เลือกด้วยอ่ะชุดนี้ใส่เผอิญมันพอดีพอดีเลยเอาเลยเอาชุดนี้เลยอะไรประมาณนี้เออนั่นคือมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เขามา
อือฮึ
ยกตัวอย่างให้เราฟัง
ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องเสื้อผ้าแล้วมาต่อกันที่เรื่องของกระดุมนะคะคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมว่ากระดุมของคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงเนี่ยเวลาใส่เสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อที่มีกระดุมข้างหน้านะคะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน
อืม ใช่
ก็คือคุณผู้ชายก็คือจะมีรังดุมอยู่ฝั่ง
ฝั่งซ้าย
เม็ดกระดุมอยู่ฝั่ง
ฝั่งขวา
ฝั่งขวานะคะเพราะอะไร
อ่า ก็ที่บอกไงคือคนส่วนใหญ่ถนัดขวา
อืม
คนส่วนใหญ่ถนัดขวาเสร็จปุ๊บก็คือเวลากัดกระดุมเนี่ยผู้ชายเราไม่จำเป็นต้องกัดกระดุมสองมือครับเรากัดกระดุมมือเดียวแล้วกัดได้
อืม อ
ใช่ไหืม
ม
แล้วเราก็จะไปเจอชุดบางชุดที่แบบว่าเนี่ยมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งแล้วก็ไปใส่ดูปุ๊บ ไม่รู้ว่าชุดผู้หญิงผู้ชายแต่พอกัดกระดุมปุ๊บรู้เลยว่าไม่ใช่
อืม รู้เลยอ๋อเหรอ
เพราะว่าอะไรกระดุมไปอยู่ฝั่งนี้
อ่าฮะ
อ่าซึ่งเราก็ แค่นี้ไม่ไม่พอนะเท่านั้นยังไม่พอ คุณต้องถามคำถามต่อว่าแล้วเออแล้วทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้
<laughs> มันมีประวัติศาสตร์นะ
อ่าแล้วเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเราถนัดขวาผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ถนัดขวาเหมือนกันเอ
ใช่ เพราะอะไรล่ะ
อ นี่ไง
เอาประวัติศาสตร์ก่อน
ประวัติศาสตร์เลยก็คือว่าถ้าเราย้อนยุคกลับไปมันมียุคหนึ่งเนี่ยผู้หญิงอ่ะคือเริ่มใส่เป็นพวกเสื้อที่มีกระดุมใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่เวลาจะแต่งตัวแต่งแต่งด้วยตัวเองครับผู้ชายไม่ต้องการจะไปงอมืองอเท้าทำอะไรนะครับก็อยากจะทำด้วยตัวเองแต่ผู้หญิงสมัยก่อนถ้ามีถ้ามีโอกาสใส่กระดุมไม่ใช่ถ้ามีโอกาสใส่เสื้อที่มีกระดุมอ่ะหมายความว่าเป็นเอ่ออยู่ในฐานะที่มีความร่ำรวย
ค่ะ อืม อื
เขาจะจะมีเมดเขาจะมีคนรับใช้
ม อ่
ฉะนั้นคือคนรับใช้เนี่ยก็จะมาติดกระดุมให้
เออ
เพราะว่ามันมีกระดุมทั้งหน้าทั้งหลัง
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยการที่จะติดกระดุมเนี่ยก็ต้องอำนวยความสะดวกให้คนรับใช้ก็ต้องเอาย้ายตัวฝั่งของกระดุมเนี่ยไปอยู่ฝั่งที่ว่าเวลาคนคนที่เป็นคนรับใช้นั่งคุกเข่าติดเนี่ยจะได้ติดถนัด
อ่าฮะ อ่าฮะ ถนัดอืม
นี่มันเป็นที่มาซึ่งถามว่ามันมันมัน
เออ
make มัน make sense หรือว่ามันมีเหตุมีผลกับตอนนี้ไหมไม่มีนะ
เอ้ยนี่ว่ามันมี
ตรงไหนอ่ะ
นี่ว่ามันโอเค
ไม่ใช่ดิหมายว่าคือตอนนี้ถ้าเกิดเป็นตอนนี้เราไม่มีคนรับใช้ที่มานั่งติดกระดุมให้แล้วนี่
<laughs> เออ
เออเราก็ควรจะเป็นฝั่งขวาเหมือนกันไงแต่มันไม่เป็นไงฮะ
เออ อ๋อแต่เขาก็รณรงค์หรือว่าให้ให้ใช้มือทั้งสองข้างให้ใช้ความถนัดทั้งสองข้างอยู่นี่ว่ามันก็ช่วยได้นะแต่อีกประวัติศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือสำหรับคุณผู้ชายเนี่ย
อ่า อืม ก็นี่ อืม
ก่อนหน้านี้ที่เขาแบบว่าไปออกรบไปอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเออและคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไอ้วางดาบอะไว้ฝั่งซ้าย
อ่าฮะ อ่าเขาสะพายดาบทางนี้อ่า
แล้วถนัดขวาเออแล้วเวลาชักดาบออกมาอย่างนี้มันจะได้ไม่ไปติดรังดุมไงเออ
ชักดาบมาอย่างนี้ อ่า ใช่ไม่งั้นแล้วคือติดติดอยู่แล้วโห
ใช่
มาดมืดหายหมดเลยอ่า
โดนฆ่าก่อนพอดี <laughs> นะคะเออเป็นประวัติศาสตร์ที่ดีนะก็เป็นที่มา
ใช่ ใช่แล้วมันมันมีอีกตัวหนึ่งเพิ่งนึกขึ้นมาได้สังเกตไหมในในไอ้เวลาเข้าเฝ้าฮ่องเต้สมัยก่อน
อืม ค่ะ
ต้องมีการปัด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 นู่นปัดนี่ปัดไปปัดมาปัดหัวปัดหัว
อืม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  อุ๊ย
ปัดทำไม
เยอะเกิน
อ่าปัดทำไม
เออ
เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยใส่เสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าไม่ได้เป็นเสื้อผ้าที่มันรัดรูปแบบสมัยนี้จะเป็นเสื้อผ้าแบบหลวมหลวมๆนะ
ค่ะ เออเออ
อันคือมันมีหลายครั้งที่ว่าเขาก็กลัวว่าเขาจะมีคนเนี่ยเข้ามาปลอมตัวแล้วจะมาลอบปลงพระชนกษัตริย์
อืม
ฉะนั้นคือก่อนที่จะเข้าเฝ้าเลยเนี่ยนะ ต้องปัดก่อนว่าเนี่ยไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธแล้วก็
อ๋อ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือมาให้รู้ว่าเนี่ยไม่มีนะไม่มีจริงๆนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าอะไรเป็นพิธีการไป
อ่า อ๋อเออทำตามกันกันมานะคะก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะคะที่วันนี้เนี่ยเราได้รู้ที่มาที่ไปแล้วกันนะคะแต่เอาเป็นว่าเราจะไปหาคำตอบไหมว่าเอ้ยหรือว่าเราจะเปลี่ยนไหมว่าไปกัดกระดุมด้านไหนด้านไหนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นเนาะไม่ถึงขนาดนั้นเอาเป็นว่าให้รู้ไว้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายๆข้อที่น่าสนใจค่ะต่อกันในเบรกหน้าพักสักครู่ค่ะ
เออ อืม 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 อืม